คลิปนี้เกิดจากการที่ผมได้เข้าไปดูคำค้นหายอดนิยมของคนไทย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือคำว่า ปิ๊งปอง นั่นเองครับ อันนี้ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับหวยหรือลอตเตอรี่เลย แล้วก็ไม่เคยเล่นแม้แต่ครั้งเดียว บ้านก็ไม่เคยไปหา กินข้าวก็ไม่เคยกินด้วยกัน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะงั้นคำที่ผมจะมาพูดทั้งหมดในวันนี้เนี่ยคือคำที่มาจากการ research ใน Google ล้วนๆเลยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยท่านสามารถที่จะโทษ Google ได้ทันทีเลยนะครับ ถ้าเราจะมาพูดถึงหวยกันเนี่ยเราต้องย้อนอดีตไปกว่า สองร้อย ปี ในปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบ ครับผม คนไทยได้รับวัฒนธรรมมาจากคนจีนที่อพยพมาอยู่ที่ไทย แต่ว่าหวยเนี่ยยังไม่เป็นที่นิยมมากนัก ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกันในหมู่คนจีน เรียกกันว่าหวยหวยถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่ามันประมาณนี้คำในภาษาจีนเนี่ยคำนี้แปลว่าชุมนุมดอกไม้ เพราะแต่เดิมเนี่ยชาวจีนได้แกะสลักเป็นรูปดอกไม้ชนิดต่างๆ ไว้ในใบหวย ต่อมาก็พัฒนาเป็นการทายชื่อบุคคลสำคัญของจีนในอดีต โดยเขียนชื่อด้วยตัวอักษรจีนบนป้ายเล็กๆจำนวน สามสิบสี่ ป้าย แต่ต่อมาเนี่ยก็ได้เพิ่มชื่อเป็นอีกสองป้ายรวมกันเป็น สามสิบหก ตัวครับผม วิธีการเล่นนะครับ step ที่หนึ่งเจ้ามือจะเลือกแผ่นป้ายมาหนึ่งแผ่น จากนั้นก็เอาใส่กระบอกปิดฝาให้มิดชิดจากนั้นนำไปแขวนไว้บนหลังคาโรงหวย ส่วนคนเล่นเนี่ยก็จะทายชื่อว่านั่นน่ะเป็นชื่อของใคร ถ้าเกิดว่าทายถูกเจ้ามือก็ต้องจ่าย สามสิบ ต่อหนึ่ง แต่แน่นอนนะครับว่าทายผิดก็จะโดนเจ้ามือแดกหมดทั้งกอง ต่อมาในปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยเข้าสู่ยุคหวยกอขอสมัยรัชกาลที่สาม ช่วงนั้นเนี่ยจัดได้ว่าเป็นช่วงข้าวยากหมากแพงมาก คนไม่ยอมนำเงินออกมาใช้ เอาเงินไปฝังไว้ในดิน รัชกาลที่สาม จึงให้เจ้าสัวจีนหง ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายอากรสุรา ตั้งโรงหวยขึ้นมาเพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองครับผม เมื่อหวยเริ่มเป็นที่นิยมในประเทศไทยเนี่ยจึงได้มีการออกแบบหวยให้กลายเป็นภาษาไทยแทน ซึ่งใช้ตัวอักษรทั้งหมด สามสิบหก ตัว ส่วนในคำว่าหวยหวยเนี่ยมันเรียกยากใช่ไหมก็เลยเปลี่ยนเป็นคำว่าหวยแทน มาถึงสมัยของรัชกาลที่ห้า คนนิยมเล่นหวยมากเกินไป หลายพื้นที่นี่จัดได้ว่ามีเจ้ามือหวยเถื่อนกันทั่วประเทศครับผม ทางรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็เลยค่อยๆผ่อนลดบ่อนเบี้ยให้น้อยลงตามลำดับจนในที่สุดก็สามารถยกเลิกอากรหวยกอขอได้อย่างเด็ดขาดในสมัยรัชกาลที่หก ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ครับ ในขณะเดียว ในขณะที่คนไทยกำลังเล่นหวยกอขออยู่ ก็มีชาวต่างชาติขออนุญาตออกลอตเตอรี่ขึ้นมาเป็นครั้งแรกในไทย เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ผู้อำนวยการออกลอตเตอรี่ครั้งแรกนั้นคือนายเฮนรี่อาราบัสเตอร์
ฮะ อ๋อ ที่กูขอแล้วไม่ให้นะ
ครั้งนั้นเนี่ยคนที่ถูกรางวัล จะให้รับเป็นของที่มูลค่าเท่ากับเงิน ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากรับเป็นเงินสดเนี่ยก็จะถูกหักลง สิบเปอร์เซ็นต์ หวยเบอร์หรือหวยลอตเตอรี่ในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะออกเป็นครั้งคราวตามความจำเป็นที่ต้องการเงินไปใช้ในราชการในกรณีพิเศษเท่านั้น แต่มาพักหลังๆรู้สึกว่ารายได้แม่งเยอะเกินจนช่วยงบประมาณแผ่นดินได้เนี่ยก็เลยออกมาเป็นอาชีพซะเลย ใครที่คิดว่าตัวเองนั้นชอบเสี่ยงดวงหรือว่าดวงดีเนี่ยก็สามารถไปลองซื้อไปลองเสี่ยงกันดูได้แถวร้านข้าวต้มใกล้บ้านท่านครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ฝันดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ